สวัสดีทุกคนอยู่กับปั๊บกับครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยนะครับ เรื่องอุปกรณ์หรือว่า accessory ต่างๆ ที่ช่างภาพหรือว่าตากล้องอย่างเราเนี่ยควรจะมี มันมีทั้งที่ควรมีและมีก็ได้ หรือมีก็ดีอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาคุยแล้วก็เล่าให้ฟังว่ามีอะไรยังไงบ้างเนาะไปครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่จำเป็นต้องมีนะครับ นั่นก็คืออย่างเช่นพวกแบต Memory Card ขาตั้งกล้อง ฟิลเตอร์นะครับโดยเฉพาะสายวิดีโอพวกนี้จำเป็นมากๆเนาะทำไมแต่ละอย่างถึงจำเป็น <laughs> มันตรงตัวอยู่แล้วเนาะไม่มีก็มันก็ถ่ายภาพไม่ได้นะครับ ทีนี้การมีแล้วอัปเกรดแต่ละตัวขึ้นไปให้สูงขึ้น มันก็จะช่วยให้การถ่ายภาพง่ายขึ้นสะดวกขึ้น แล้วก็ happy มากยิ่งขึ้น เพียงแต่ว่าเราก็จะมีมูลค่าที่ต้องจ่ายไปเท่านั้นเอง อย่างเช่นการ์ด ถ้าถ่ายทั่วไปนะครับใช้ SD card ทั่วไปก็น่าจะโอเคละแต่ถ้าอยากถ่ายนกถ่ายรัวถ่ายเร็วเยอะๆ ผมก็แนะนำให้ไปเจ้าตัว CF Express Type A สำหรับสาย Sony นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมวางก่อนตัวนี้ ขาตั้งแน่นอนครับ มีก็ดี ก็คือเจ้าตัว นี้ YC Onion Pineta Pro นะครับ กับหัวบอลนะครับ Hepi KF602 ตัวนี้ก็ช่วยการถ่ายภาพมันสะดวกแล้วก็คล่องตัวมากๆนะอันนี้คือเรื่องของตัวขาตั้งมันช่วยได้นะครับ อย่างเช่นเวลาเราไปรอถ่ายนกนานๆนะ ถ้าเราจะต้องโฮกล้องไว้ถึงแม้ว่ากล้องชุดนี้มันจะแค่2โลกว่าก็ตามที ถ้าเรายกไว้นานๆ5นาที10นาทีอ่ะมันก็เมื่อย นะครับแล้วสมาธิเราก็จะเสีย แต่ถ้ามีขาตั้งเนี่ยเราจับค้างไว้แบบนี้ มันรับน้ำหนักแทนเราทั้งหมดเลย เราแค่โฟกัสที่ตัวนกอย่างเดียวเท่านั้นเองกับตัว subject ที่เราต้องการถ่าย มันง่ายกว่ากันเยอะนะครับ เรื่องต่อมา เรื่องของตัว ฟิลเตอร์นะครับ ก็มีทั้งประโยชน์เรื่องของการกรองแสงนะครับ เรื่องปกป้องหน้าเลนส์ไม่ให้เป็นรอยนะครับ หรือเรื่องของการตัดแสง หรือว่าไปถึงพวก black mist white mist ต่างๆนะครับของตัวฟิลเตอร์ที่ทำให้ภาพเนี่ยมันได้ฟุ้งละมุนสวยงามชวนฝันมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งาน แล้วก็ต่อมาครับที่อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ หลายๆคนพกแบตก้อนเดียวคิดว่าเพียงพอนะครับ ก็ จะบอกว่าจริงๆถามว่าการออกทริปทั่วไปนะเพียงพอไหม ขึ้นอยู่กับขนาดแบตแล้วก็รุ่นของกล้องด้วยนะครับ อย่างกล้องบางตัวเนี่ยมีการจัดการแบตเตอรี่ที่ดี ใช้ได้นานครึ่งวันสบายๆ อันนี้แล้วแต่ ถ่ายไม่ได้เยอะหรืออะไรเงี้ยอาจจะเต็มวันก็ได้นะครับ แต่สำหรับสายถ่ายนก นะครับ ผมว่าอย่างน้อยๆต้องมี 3-4 ก้อนมันช่วยได้ หรือถ้าใครไปไม่ไหวเพราะราคาแบตกล้องมันแพงนะครับซื้อ 2 ก้อน มี power bank กับแท่นชาร์จไว้เผื่อสำรอง มันก็ประหยัดเงินลงไปได้เนาะ อันนี้ลองดูเป็นตัวเลือกนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดนะครับ CF Express Type A ที่อยากแนะนำที่ผมใช้บ่อยๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Angel Bird AV Pro นะครับ CF Express Type A 330 GB ซึ่งจริงๆ เขามีความจุขึ้นไปถึงแบบเป็นเทราไบต์เลยก็มีนะครับสำหรับใครที่มีงบหรือมีความจำเป็นต้องใช้ก็ลองไปดูกันได้ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลครับ อุปกรณ์พวกนี้หาซื้อได้ที่ร้านกล้องสีชมพู Zoom Camera ครับ หรือว่าด้วย zoomcamera.net ยังไงฝากไปดูกันได้นะครับ ต่อไปเป็นกลุ่มที่แนะนำให้มีนะครับ อย่างเช่นพวก ND filter ตัดแสงสำหรับถ่ายวิดีโอนะครับ เลนส์มุมกว้างแบบ ultra wide มากๆสำหรับหลายคนไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าถ้ามีมันก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการถ่ายภาพให้เราเนาะ แล้วก็แฟลชครับสำหรับหลายๆ คนที่ถ่ายภาพโดยเฉพาะการถ่าย portrait การมีแฟลชการ fill แฟลชมันช่วยให้ได้ภาพที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นจริงนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาตัว reflector อันนี้ผมว่าการถ้าเกิดเป็นโซโล่เหมือนผมอย่างนี้นะคนเดียวเนาะมี reflector เนี่ยมันค่อนข้างลำบากเหมือนกันเรื่องพกอุปกรณ์เรื่องอะไรต่ออะไรแต่ถ้ามีเป็นทีม 2 คน 3 คน แล้วมีคนช่วยถือ reflector มันจะทำให้ได้ภาพที่ใสเคลียร์มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการถ่าย portrait นะครับ ต่อมานะครับเป็นหัวข้อมีก็ดี หรือพูดง่ายๆคือเป็นตัวเสริมคุณภาพชีวิตของตากล้อง อย่างเช่น สายคุณภาพดี นะครับมันช่วยให้การสะพายอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ลดอาการเมื่อยล้าหรือช่วยทอนน้ำหนักไปได้นะครับแล้วเราก็มั่นใจในการใช้งานมันไม่หลุดไม่ขาด ไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์ของเราเนาะอย่างเช่น อีกตัวนึงก็คือตัว HEPI K10 ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่สามารถเอากล้องมาติดตรงนี้ได้ ติดตรงนี้ได้ ซึ่งนี่ซื้อตัวเดียวกัน สามารถติดตรงนี้ก็ได้ หรือติดตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยเสริมคุณภาพชีวิตเหมือนกัน HEPI K10 หาซื้อได้ที่ร้านกล้องสีชมพูครับ แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าได้ของดีๆที่มันช่วยได้ก็อย่างเช่นตัวนี้ครับ กระเป๋ากล้องนั่นเอง อันนี้ก็ต้องลองดูว่าการใช้งานหรือว่าอุปกรณ์ที่เราแบกมันต้องมีมากน้อยขนาดไหน ถ้าเราแบกของเยอะแล้วสะพายเฉียงมันก็จะหนักที่ไหล่ข้างเดียว ถ้าเราใช้เป็นเป้แบบนี้ นะครับ มันก็จะช่วยทอนน้ำหนักลงที่ไหล่สองข้าง แล้วการ support ที่ดี อุปกรณ์วัสดุที่ดีนะครับ มันก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกัน อย่างเช่น เจ้ากระเป๋าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งในที่ผมชอบมากๆ ก็คือตัว Shimada Urban Explorer นะครับ คือตัวนี้ ไซส์ 25 ลิตร มีเล็กกว่านี้ 20 ลิตร แล้วก็ใหญ่กว่านี้ที่ 30 ลิตร ลองดูถ้าชอบนะครับ ก็ร้านกล้องสีชมพูเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกระเป๋าตัวนี้ อ่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมใช้ประจำแล้วก็ชอบมากๆเลยเหมือนกัน วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ มาชวนคุยคร่าวๆเนาะอุปกรณ์ที่ตากล้องเนี่ยควรจะมีทั้งควรจะต้องมี must have มีก็ดีนะครับ แล้วก็ part ที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิต หรือคุณภาพการออกไปถ่ายรูปทำให้ได้อุปกรณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นเนาะอันนี้ลองดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้หาซื้อได้ที่ร้านกล้องสีชมพู Zoom Camera ครับ แล้วก็บางตัวผมปักตะกร้าไว้ด้านล่างยังไงฝากลงไปดูกันได้นะครับ ตัวนี้เป็น affiliate ถ้าซื้อของผ่านลิงก์ตรงนี้ผมก็อาจจะได้ค่ากาแฟค่าขนมอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆก็ลองดูกันครับเนาะยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย